เสน่ห์ของ Rayavadee ก็คือการบริการ
ที่จริงแล้วก้อยมาที่นี่นะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพรประภาเรืองสมุทรนะคะ ชื่อเล่นชื่อนีน่า ทำงานอยู่ในตำแหน่ง จี เอส เอ ซี พี เอ่อ Cultural Program นะคะ อ่า เป็นส่วนหนึ่งของแผนก Activity ค่ะ เคยทำงานที่รีสอร์ทเล็กๆแห่งหนึ่งของอ่าวนางค่ะ เป็นรีสอร์ทเป็นบ้านสไตล์เป็นบ้านหลังๆนะคะ เป็นในส่วนของ Reception ค่ะ ในส่วนหน้า มีน้องเอ่อเป็นเหมือนญาตินะคะ แนะนำมาบอกว่ามีตำแหน่งว่างที่ Rayavadee ลองมาสมัครไหม ก็ก็ลองสมัครดูแล้วสรุปก็ได้รับการทำงานที่ Rayavadee ค่ะ หน้าที่หลักจริงๆตอนนี้ก็คือเป็นคุณครูสอนทำอาหารนะคะ เป็นอาหารไทย แล้วก็จะมีกิจกรรมอื่นๆด้วยก็คือการสอนการร้อยมาลัย สอนการแกะสลัก แล้วก็มีกิจกรรมที่จะต้องดูแลน้องๆเด็กๆ ถ้าเป็นในงานในส่วนที่รักที่สุดก็คือทุกกิจกรรมก็คือชอบหมด แต่ที่ชอบที่สุดน่าจะเป็นการแกะสลักค่ะ ตัวนี้จะชอบมาก เราจะต้องมีการตั้งกฎก่อนค่ะ ก่อนการเริ่มกิจกรรมจะบอกกฎเขาว่าคุณจะต้องเป็นอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม เหมือนถ้าเราเขาเขาไม่ฟังในในสิ่งที่เราตั้งกฎเอาไว้ เราก็ต้องมี บทลงโทษว่าคุณจะต้องเป็นอย่างนี้นะ เราจะโทรหาคุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ้าหากว่าไม่เชื่อฟังประมาณนี้ค่ะ ต้องมีกฎในการควบคุมเด็กนะคะ ถ้าเป็นกิจกรรมของคนไทยตอนนี้เราจะมีกิจกรรมพิเศษอยู่นะคะ ก็คือ กิจกรรมที่เราเพิ่มมาณตอนนี้ก็คือเป็นกิจกรรม ที่ตอบโจทย์ลูกค้าคนไทย ซึ่งลูกค้าคนไทยส่วนมากชอบที่จะถ่ายภาพ เรามีกิจกรรมใหม่ก็คือ Photo Walk พาลูกค้าไปเดินถ่ายภาพตามจุดต่างๆของโรงแรมนะคะ ซึ่งได้รับการตอบรับ ดีเยี่ยมเหมือนกันค่ะกิจกรรมตัวนี้ ถ้าพูดถึงความประทับใจก็คือเราเราจะได้รับสิ่งเล็กๆน้อยๆจากแขกมาตลอด ความประทับใจที่สุดน่าจะเป็นครั้งหนึ่งเคยสอนลูกค้าแกะสลัก และเป็นครั้งแรกที่ลูกค้าก่อนที่เขาจะเช็คเอาท์เขาแกะสลักชื่อของเราบนบนผลมังคุด นั่นนะคะคือเป็นอะไรที่โมเมนต์ที่น่ารักมากค่ะ อาจจะไม่ใช่ปัญหาที่ที่เราสร้างขึ้นมาเองนะคะ แต่ว่าคือมันเป็นปัญหาของการสื่อสารเหมือนกับว่าการสื่อสารของเราไม่ไม่ต่อเนื่องกัน น่าจะเป็นเสน่ห์ของการบริการของพนักงานเรามากกว่านะคะ ที่เราเราเราทำให้ลูกค้าประทับใจ แล้วก็ดึงดูดให้ลูกค้ามาพักกับเรานะคะ เคยมีลูกค้าท่านหนึ่งคุยคุยไว้พูดไว้แล้วก็ยังยังคงจำได้จนถึงทุกวันนี้ว่า อ่าเขา เคยสงสัยว่าทำไมถึงมีคนพูดถึง Rayavadee เยอะมากทำไมถึงมีลูกค้าอยากมาพักกับ Rayavadee มาก เพราะว่าค่าห้องก็ก็ไม่ได้ว่าจะจะถูกเลย เขาก็เลย มาด้วยตัวเองมาสัมผัสด้วยตัวเอง และตอนนี้เขาก็รู้คำตอบแล้วว่าทำไมเขาต้องมา คือต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองถึงจะรู้ว่า รายามีดีอะไรค่ะ